คุณแก้วถามว่าคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่ง e-claim ติด C305 สิทธิข้าราชการขอทราบวิธีการเคลมค่ะ เลข claim code จะต้องเป็น PP หรือ EP คะ
อ๋อต้องเป็น EP ครับ เพราะว่า PP เนี่ย จะเป็นการปิดสิทธิ์วิธีที่6นะครับก็คือการพิสูจน์ตัวตนก่อนการเข้ารับบริการนะครับดังนั้นครับโดยกระบวนการของการให้บริการโดยเฉพาะมาคัดกรองกรณีมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับ คนไข้มาหาเราเนี่ยเราทำการขอบัตรประจำตัวประชาชนทำการตรวจสอบสิทธิ์ อาจารย์จะตรวจผ่านทาง โปรแกรมเว็บแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า New Authent ก็ได้ ตรงนั้นเสียบบัตรนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบสิทธิ์ได้ ก็จะบอกว่าเป็นสิทธิ์อะไร อย่างกรณีนี้เป็นสิทธิข้าราชการ
อืม
ซึ่งมารับบริการส่งเสริมป้องกัน ในการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับเขาก็มีสิทธิ์นะครับก็ เมื่อเขามีสิทธิ์แล้วก็มีสิทธิประโยชน์ อาจารย์ก็ให้บริการนะครับเมื่อให้บริการคัดกรองอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วในวันนั้นขอบัตรเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการปิดสิทธิ์นะครับ เมื่อปิดสิทธิ์แล้วนะครับ กระบวนการนี้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ KTP เนี่ยตอนนี้เขาพัฒนาระบบที่มันสามารถไปเชื่อมอ่านกับฐานข้อมูลของ New Authent ได้ อาจารย์สามารถปิดสิทธิ์ได้หลายกรณีนะครับจะปิดสิทธิ์ในตัวของ KTP ก็ได้นะครับหรือจะปิดสิทธิ์ผ่าน New Authent ก็ได้ เมื่อปิดสิทธิ์ผ่าน New Authent เนี่ยเมื่อสิ้นสุดบริการ ระบบของ KTP เนี่ยเวลาอาจารย์ไปบันทึกบริการ เขาสามารถที่จะให้อาจารย์บันทึกบริการใส่ 13 หลักใส่ชื่อนามสกุล ใส่วันที่รับบริการนะครับเมื่อ อาจารย์ใส่เรียบร้อยมันจะมีปุ่มให้กดเพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าณวันที่อาจารย์ทำการตรวจเคสนี้ ได้มีการปิดสิทธิ์ไปเรียบร้อยยัง ถ้ามีปุ๊บมันจะไปดึงตัว Approve Code ที่นำหน้าด้วย EP Endpoint เนี่ยมาไว้ในตัวของ KTP จากนั้นอาจารย์ก็ไปบันทึกผล บันทึกผลเสร็จมันก็ Active พร้อมที่จะไปสร้างใบเบิกจ่าย ถ้าทำตามขั้นตอนนี้ครับรับรองว่าไม่มีทางที่จะติด 305 แน่นอนครับ
ครับผม